ไอเดียเมนู BLW Baby วันนี้เอาใจแม่ๆที่ลูกไม่ชอบทานข้าวกันค่ะ เพราะวันนี้จะมาทำเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นทำง่ายๆ ปรุงไม่เยอะแต่อร่อยมาก แค่มีตัวช่วยดีๆของแพร์รินในราคาหลักสิบประหยัดเวลาไปได้เยอะ แถมยัง healthy ต่อสุขภาพของ baby ด้วยนะ เพราะว่าสูตรนี้ลดโซเดียม ลดน้ำตาล และที่สำคัญไม่ใส่ผงชูรสและสารเคมี ปรุงน้อยแต่อร่อยมากๆเลยค่ะ เด็กหลายคนมักมีอาการเบื่อข้าว ดังนั้นการเปลี่ยนเมนูเป็นเมนูเส้นต่างๆ แม่ๆจะสังเกตได้เลยว่าลูกจะชอบทานหรือเจริญอาหารเป็นพิเศษ เพราะเมนูเส้นสามารถทำได้หลากหลาย แถมยังทานได้ง่ายอีกด้วย เมนูเส้นจะเปลี่ยนเนื้อสัมผัสและรสชาติในการทานอาหารให้กับ baby ทำให้ baby enjoy กับการทานอาหารมากขึ้น แถมบางครั้งเวลาทานยังดูสนุกมากกว่าการทานข้าวอีกด้วย ดังนั้นแม่ๆควรหมั่นสังเกตพฤติกรรมและความชอบของลูก เพื่อให้พร้อมรับมือเมื่อลูกเบื่อเมนูข้าว BLW วันนี้จะเสิร์ฟคู่กับแครอทต้มและฝรั่ง ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะแม่ๆ ลูกๆ enjoy ไหม feedback เป็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย